สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเก็บผักคึ่นฉ่ายครับ เก็บจั่งใดครับ ให้มันอยู่ได้โดนๆ เดี๋ยวเราพามาเก็บกันครับ เป็นวิธีของผมเก็บเองนี่คือผมจะ เนี่ยครับ ผมจะรีดใบเนาะ เพราะว่ามันสิกินได้โดนๆ ครับเนี่ย เด็ดออกมาเป็นก้านเป็นก้าน เราจะมีผักกินหน้าแล้งจนฮอดเดือน ประมาณเดือนเมษาครับเนี่ย เก็บเอาไปกินกัน เฮ็ดกินได้หลายอย่างอยู่คึ่นฉ่าย อิหยัง ทางพี้ก็ต้นงามๆ ครับ งามแฮงครับ กินนำก็บ่ทัน เดี๋ยว ก้านใหญ่ๆ ตัว ไปเก็บผักบุ้งด้วยเหรอ
เอาก้านนี้ไง
เนี่ย หลายเลย เก็บไปก่อนครับ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินคือกัน <laughs> เดี๋ยวจั่งค่อยคิดเมนูกันยามมื้อแลงครับ เพีย อุ้ยครับ ผมปลูกแบบผสมกันเลยครับเนี่ย เต็ม ทั้งต้นหอม ทั้งหยัง มีฮอดทานตะวันครับ แทรกมาใกล้ๆ กันกับเพีย กะเพรา เอานี่ครับ เด็ดต่อครับ ฮอดเสร็จแล้วเนาะ เว้าหว่างหนึ่ง อันคันเฮาเด็ดแบบเนี้ยครับ มันสิกินได้โดน คันเฮาถอนไป ส่วนหลายเฮาก็บ่กินนั่นต้นมันเนาะ เฮาก็กินแต่ใบ ตัดฮากทิ้งคือเก่าครับ ผมก็เลยว่า เก็บวิธีนี้ดีกว่า เฮาสิมีผักกินโดนๆ ครับ แล้วก็บ่ต้องปลูกใหม่ดุ เก็บจนกว่าเขาสิออกดอกครับ พอเขาเริ่มออกดอก เฮาก็จะได้เก็บ รอเอาเมล็ดพันธุ์เขาได้ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมซื้อ ไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังก่อ เมล็ดพันธุ์ในซองมาเนาะ มาเพาะ แล้วก็สิทดลอง ลองจ่งไว้อยู่ครับ เอาไว้เอาแนวเขา ไว้เอาพันธุ์ไปขยายต่อว่ามันสิได้บ่ เดี๋ยวครับ อีกฟากหนึ่ง เต็มคือกันครับ เด็ดก้านคือกัน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย งาม ปุ๋ยนี่ผมบ่ค่อยได้ใส่เลยครับ มันคึ่นฉ่ายนี่ ส่วนหลายมันสิเป็น สิมีแต่เปลือกไข่ครับ เพราะว่าผมได้มาจากอันห้องอาหารเนาะ หม่องเฮ็ดงานผมเอง ผมก็มาหว่านใส่ โอ้ ครับ มันสิบ่ค่อยเขียวปานใด แมลงก็บ่ค่อยมี เอา เดี๋ยว แต่ละแปลงมันปลูกผสมกันเบิดเลยครับ ใกล้ๆ มีต้นทานตะวันพร้อม เอา เดี๋ยวเลาะหาอีกแปลงหนึ่งครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนี่ก่อน โอ้ย ข้าวโพดครับ ฝักใหญ่คักขนาด เพีย อันนี้ก็ทานตะวัน บุกหลายๆ อย่างครับ เป็นการทดลองเบิ่งว่า อันใดสิป้องกันแมลงได้ เดี๋ยวพาไปเก็บอีกแปลงหนึ่งครับ อยู่ฟากทางพู้นครับ เดี๋ยว ผักงามหลายกินนำบ่ทัน ก็ให้เบิ่งอันนี้ก่อนครับ เดี๋ยว ดอกทานตะวันใหญ่ๆ เลย เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นแปลง แปลงหยังเนี่ย ผักบุ้ง เอาไปเฮ็ดเมนูหยังเนี่ย
ผัดผักบุ้งไฟแดง
บ่แม่นกระทะแดงบ่ <laughs> ตัดต่ำๆ โลด มันสิออกดอกแล้ว
เมนูวันนี้ผัดผักบุ้งไฟแดง
อันนี้ตัดกินมาสิบ่ 2 เดือนกว่าแล้วบ่ ผักบุ้งแปลงนี่ สิเข้า 3 เดือนแล้ว บ่ทันเบิดอยู่ครับ ยังอีกหลายอยู่ พอแล้วบ่ ส่ำหั้นบ่ พอแล้วบ่ เนี่ย อันนี้ก็คึ่นฉ่ายครับ เดี๋ยวเราเด็ดนี่อีก ไปเผื่อไว้ก่อน กินแต่ก้านแล้วตัวนี้ จักหน่อยเข้าหน้าแล้งแล้วนี่ จะเบิ่งผักมันสิอยู่ได้บ่ครับ เป็นตาแดดฮ้อนแฮง เนี่ย โอ้ บักหุ่งก็กำลังออกดอกครับ <laughs> เอ้า น่าสิพอกินละ ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ ฝากขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม วันหน้าพ้อพามาเบิ่งใหม่ครับ ว่าสิไปเก็บอีหยัง ทยอยใหญ่เรื่อยๆ ครับ สิอุบไว้อยู่พุ้นน่ะ ฟากพุ้นครับ ต้นเรดิชใกล้จะพอถอนแล้ว เดี๋ยวสิพาไปถอนคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ